สวัสดีค่ะพี่น้องช่องยายมัย Official นะคะ มาเด้อจ้าตอนนี้ออกมาจากหน้างานแล้ว จากอำเภอคำเขื่อนแก้ว เฮาสิไปเล่นอยู่บ้าน บัวขาวค่ะพี่น้อง
สถานีตำรวจ
บ้านบัวขาวตำบลสะบัวอำเภอปทุมรัตน์ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะพี่น้อง ตอนนี้กำลังยูเทิร์นเดี๋ยวเด้อรถมาแห้งไปนาย ยูเทิร์นจะเลี้ยวเข้าไปในบ้านงานค่ะพี่น้อง รอก่อนรถมาแรง อ่ะไป เอาเลนนำรถหกล้อมามันพี่น้อง มาแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้า มีป้ายบอกพี่น้อง
2 กิโลครึ่ง จักสิถึกบ้านหรือบ่ถึก สิริพามา
<laughs> บ้านบัวขาวนี่ดิ
แม่นละบ่แม่นละบ่
แม่นบ้านบัวขาวที่จังว่ามาทางนี้
โอ้บัวขาวบัวขาวว่าโอ้มีรีสอร์ทพร้อม
เพราะว่าเขาทางนี้
มื้อแลงนอนรีสอร์ทแล
ว่าไซรีส้อร์ทอ้าวพี่น้อง
ว
นี่สาวหน่อยวันที่14วันวาเลนไทน์ล่ะพี่น้องเอ้ย 14 กุมภา
โอ้ ยจังได๋สิได้มีวันวาเลนไทน์นำเขาเนาะ
<laughs> เบิดสมัยแล้วพ่อใหญ่ยังมาจุ่ม
เอาผู้เฒ่าก็มีหัวใจเด้
อ้าว เข้าไปหนางานสิเป็นจังไดเริ่มเห็น ไปป้ายธงป้ายวัดละพี่น้อง
เห็นไป
หมู่บ้านเนี่ยเขาไปทั้งหลังทั้งข้างเขาพุ่น ป้ายหยังก็บ่มีเสาไฟก็บ่มี
แต่ว่าอันมีคือกันคือต้นยูคา
ก็ มีต้นยูคาอยู่ข้างขาวัดอยู่
เออวัดแน่โอ้ย
มาเพิ่นบอกแล้ว
ปีกๆปากๆถามอยู่กับคือจังเสยเต้ยเว้ย
เขาก็เห็นวัดอยู่นั่น
เห็นวัดก็บ่ว่าจังได
อ้าวพี่น้องเดินทางต่อไปค่ะ เป้าหมายคือวัด ตอนนี้มันบ่มีธงอยู่แต่ว่า มีหลักไฟค่ะพี่น้อง
เพิ่นเอาหลักไฟมาแทนธงแล้ว
แม่น เห็นหลังคาวัดอุ้ยวัดเพิ่นคือใหญ่กว้างดีจ้ะพ่อใหญ่พี่น้อง
ลบเด้อพี่น้องลบเด้อรถหมอลำมาแล้ว
แล้วสิว่าเขาไปในวัดแล้วก็ได้ออกมาเด้อพ่อใหญ่ ไปถามกะคักก่อนเด้อ คุณน่ะโบสถ์เพิ่นอู้
ปักหมุดให้เฮาปักหมุดโรงเรียนเล่นอยู่วัดเนาะ
เป็นเด็กอยู่วัดอยู่ติ
โรงเรียนมันเลี้ยวซ้ายได้เมื่อกี้
สิแม่นบ่จักแล้วหรือเพิ่นเข้าใจเฮาไปเผลอเฮานำรถอันนี้มาเว้ย เบาๆเบาๆพี่น้อง พ่อใหญ่
ค่าเต็มเลย เบามันก็ไปบ่ได้เลยมันเบาบ่เบามันก็ไปบ่ได้เลยนี่มันต้องไปอย่างเดียวเด้จอดบ่ได้เลยนี่ หลังกระแทกฝาเลยนี่ รถหกล้อก็อยู่ดากเฮานี่เฮ็ดจังไดบัดนี้
โอ้ยมันเข้าไปเลยบ่ได้เด้รถบัสพ่อใหญ่จอดก่อน อย่างน้อยก็มีทางกลับรถตรงนี้แป๊บหนึงค่ะพี่น้อง
เอาบ่ได้สิไปไสให้เขาลือห้านค้าบ่
แป๊บหนึงเด้อค่ะพี่น้อง
ต้องไป ทีมงานกำลังตามกันมาแล้วครับอีก3คันครับพี่น้อง มีบ่หมองกลับรถ
เอามาเอา
มันมีหมองกลับอยู่บ่ล่ะ
กลับอยู่
คือบ่กลับมาโหลดก็ซั่น
ก็เขามาแล้วมันสิไปกลับหลายๆคันยังไงมันก็จะกลับไปได้
ไม่ยังสิกลับบ่ได้หลายๆคัน ถ้าบนก็กำลังไถอยู่เดี๋ยวผมไปเบิ่งหมองกลับรถแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เป็นยังไงเรา ขึ้นท้ายมอไซค์เข้าไปแล้วพี่น้องครับ ไปหาเบิ่งมีหม่องกลับรถบ่ เอา หมุนเข้ามาได้ ไปดูว่าที่กลับรถมีไหม โอ้ย เราเล่นอยู่จุดนี้พี่น้องบริเวณแสดง สวัสดีครับปาโกสุริโยบานทาครับพี่น้องครับมาหอดแล้วครับ ลงได้แล้วครับสองคันครับพี่น้องครับรถในบอนครับรถ โอ้รถไอ้ในหนุ่ยครับ หนุ่ยครับไอ้ รถไอ้ พญรัตน์ครับลงไปแล้วครับเบิ่งว่า บอนสิกาลงมาครับรถอาจารย์นักดนตรี เอามาแล้วครับ มาแล้ว แต่ว่านาในบอลนี่น่าจะสูงกว่าผมอยู่ เลยเลยขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นขวาขึ้นขวาจังหน่อย ตรงมาก่อนบอลตรงมาก่อน เบาเบาเบาๆมามามา มามา มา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 เหลือ2 นิ้วเหลือ2 นิ้ว เหลือนิ้วเดียว ไปไปผ่าน เหลือนิ้วเดียวแต่ว่าท้ายห่างท้ายห่างบันไดยังบุโห ท้ายห่างบ่เมื่อกี้นี่
ตีลังกาใส่รถฟ้า
ฮะ ไปแล้วครับ เหลือปลาโกบัดนี้ท้ายห่างบันไดเมื่อกี้นี่ ท้ายห่างละ ครับ ถือว่าเขาได้ครับนาครับ นิดเดียวนะ แต่ว่าเป็นหยังเป็นดินครับเป็นดินเป็นดินเป็นดินเอากำลังขยับกันเข้าไปแล้วบัดนี้ครับ อาจจะเข้าหลังเวทีแล้วครับตอนนี้ ลงไปได้แล้ว3 คันเหลือแต่พญายโก้ สุริโยบานทาครับ แอดมินบกล้าทายครับมีแต่ยางหวนรอบรถอยู่ เดี๋ยวผมสิทั้งขับทั้งทายเบิ่ง
ครับครับ
มาสิสูดสิสูนหลายบันได ฮะถนนคอนกรีตก็ฮะมาแล้วฮะขี้ดินคือสิบ่เท่าใดเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอาลองเบิ่งครับสิเข้าได้บ่พ่อใหญ่โกสิฮะบ่จังสิเว้าให้ฟัง คันแอดมินเพิ่นกล้าถ่ายก็สิได้เห็นครับคันแอดมินบ่กล้าถ่ายก็บ่ได้เห็นครับ เอาครับเดี๋ยวพ่อใหญ่โกไปถอยรถครับพี่น้องครับ คนบอกมีอยู่แต่ว่าเราบ่กล้าถ่ายใหญ่ไหม ครับเราก็สิยืนห้องกากากะเกยยังตามสไตล์เราล่ะครับเอา ขอบคุณครับเดี๋ยว เลื่อนรถก่อนครับพี่น้องครับ
เอาครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราไป